สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมารู้จักกับศิลปินคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าการทำงานศิลปะของเขาค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดดเด่นและไม่เหมือนใคร และศิลปินคนนั้นคือโวก้าครับ โวก้าคือใครนั้นหรอครับ โวก้าเป็นนักศิลปะคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากในยุคปัจจุบัน เกิดในปี 1965 อาศัยและทำงานอยู่ที่พุชแบกที่อยู่ตอนล่างของออสเตรีย เขาบัญญัติคำว่า Spontaneous Realism ขึ้นเพื่อเป็นเครื่องหมายการค้าสำหรับงานศิลปะของเขา โวก้าให้ความจำกัดความรูปแบบนี้ว่าเป็นการฟื้นฟูความสำคัญของศิลปะร่วมสมัย ซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสืบต่อกันมาในยุคใหม่ ด้วยการตีความแบบใหม่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของเวลาในปัจจุบันครับ สไตล์ที่โดดเด่นของเขาเกิดขึ้นจากการที่เขาไม่หยุดนิ่งทำให้จับภาพความเป็นจริงได้อย่างน่าทึ่ง ในขณะที่ผู้มองสามารถสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวที่กำลังดำเนินอยู่ เขามีความสามารถในการที่เขาวาดภาพในเวลาสั้นๆ ได้ และมีไดนามิกที่ยอดเยี่ยม เขาอธิบายว่าผมได้ใช้เวลากับการวาดภาพนานมาก อย่างช้าๆและละเอียดมากจึงเกิดความคล่องตัว พื้นฐานในการสร้างสรรค์งานศิลปะของเขามีรากฐานมาจากความเป็นจริง เขาค้นคว้าสิ่งที่อาจารย์สอน และนำมาศึกษาเอง เมื่อเขาใช้สีน้ำครั้งแรกทำให้เขารู้สึกถึงการทำงานอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาลองใช้สีอะคริลิกเขาสามารถใช้ความรู้พื้นฐานของเขา ไม่เพียงแค่ความพิถีพิถันและศิลปะหนักของภาพสีน้ำมัน แต่ยังมีเทคนิค ความเบาและรวดเร็วของสีน้ำ เพื่อให้ค้นพบและพัฒนาตัวเองในสไตล์ Spontaneous Realism โวก้าเป็นศิลปินที่ยังคงยึดมั่นในคุณค่าเชิงงานศิลปะ และเขาเปลี่ยนงานศิลปะตามวิสัยทัศน์ของเขาที่มีต่อโลก สิ่งที่เขาวาดนั้นมาจากอารมณ์ของเขาเอง แต่ก็ยังไม่ลืมแบบอย่างของความจริงครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราได้รู้จักทำความรู้จักกับประวัติของโวกาไปคร่าวๆแล้วนะครับ วันนี้ต่อไปผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับแนวคิดในการทำงานของโวกานะครับ หรือที่รู้จักกันในที่เรียกว่า spontaneous realism ครับคำว่า spontaneous ถ้าเกิดเรานำคำนี้ไป search ในพจนานุกรมนะครับ เราจะได้พบความหมายของมันว่าเป็นการเพิ่มขึ้นจากแรงกระตุ้นชั่วขณะ โดยปราศจากการไตร่ตรองอย่างมีสติ หรือเป็นสิ่งที่มักจะน่าแปลกใจเสมอสำหรับสภาพแวดล้อมโดยรอบนะครับ เมื่อเราสังเกตจากการทำงานของโวก้าเมื่อดูภาพวาดของเขา จากจุดที่สามารถมองเห็นได้กว้างครับทำให้การแสดงออกของภาพของโวก้านั้นจะ การแสดงออกที่ถูกสร้างขึ้นมันจะสามารถมองเห็นได้ดีกว่าความหมายหรือว่าความหมายเกี่ยวกับภาพของเขานะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ดูโวก้าขณะที่เขากำลังวาดรูปวาดภาพของเขานะครับ จะได้เห็นถึงความมีประสบการณ์ ความฉับไว ความกระฉับกระเฉง และความกระตือรือร้นครับ ภาพวาดของเขาแสดงออกอย่างเรียบง่าย สมจริง และสื่อได้ถึงอารมณ์ และนี่คือช่วงเวลาที่ศิลปะของเขาเริ่มต้นนะครับ แรงบันดาลใจของเขาเป็นเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันที่ซ่อนเร้นอยู่ในทั่วไปทุกแห่งหน บรรทัดฐานไม่ใช่ปัจจัยในการตัดสินใจสำหรับผม แต่ดูเหมือนจะเป็นแรงบันดาลใจของผมที่อยู่เบื้องหลัง เขาพยายามจับภาพด้วยการวาดภาพของเขา เหมือนสิ่งที่เขาสัมผัส อย่างไรก็ตามเหตุผลที่อาจจะเป็นพื้นฐานของความสามารถทางศิลปะของเขา มีรากฐานมาจากความท้าทายที่สร้างสรรค์สะสมมาจากประสบการณ์อันยาวนานของเขา ความรู้ที่คุ้นเคยนี้รวมความรู้ของศิลปะของเขาที่พบเจอเห็นในชีวิตประจำวัน รวมกับทักษะทางเทคนิคความสามารถของศิลปะของเขา ช่วยให้เขาทำงานช่วยให้เขารังสรรค์ผลงานที่เราคาดไม่ถึงอย่างเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะผู้ที่รู้ทั้งหมดเท่านั้นถึงจะเห็นแก่นแท้ สำหรับโวก้าเหมือนเขาได้ผ่านเส้นทางความทรงจำเขาได้ปรับเปลี่ยนความทรงจำของเขาให้เข้มข้น และจัดเรียงใหม่จนเป็นรูปธรรม อาจจะเป็นรังสีของแสง กลุ่มคน หรือการเน้นสีที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจในสถานที่เฉพาะเจาะจง อย่างอื่นทำหน้าที่เป็นกรอบช่วยในการเน้นธีมหลัก มือของโวก้ากำลังเคลื่อนไหวราวกับเต้นรำอย่างรวดเร็วบนผืนผ้า จนดูเหมือนกับว่าเขากำลังกดดันตัวเอง การแข่งขันในจินตนาการเริ่มต้นที่ความคิดแข่งขันกับการวาดภาพ ภาพวาดทุกภาพเป็นความท้าทายที่เริ่มต้นด้วยความคิด และจบลงด้วยจังหวะสุดท้ายของแปรง จังหวะแปรงแต่ละครั้งที่ตัดสิน จังหวะที่แปรงแต่ละครั้งลงไปจะตัดสินความชนะหรือความพ่ายแพ้ สิ่งที่ดึงดูดโวก้าคือการวาดภาพของเขา สิ่งที่ดึงดูดโวก้าคือการวาดภาพของสิ่งที่ไม่สามารถคาดเดาได้ เขาเรียกมันว่า บทสนทนากับสีสัน ถ้าผมรู้ล่วงหน้าถึงภาพวาดที่เสร็จแล้ว มันจะไปสนุกอะไรกับการ มันจะมีความสนุกอะไรไปกว่าการที่ระบายสีเริ่มต้นตั้งแต่แรก จากแนวคิดนี้นะครับทำให้เห็นว่าโวก้ามีแรงบันดาลใจมาจากความท้าทายที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่ไม่เหมือนใครทำให้ผลงานของเขามีความโดดเด่น และมีความเป็นโวก้าอยู่ในนั้นครับ
สำหรับงานเขียนของโวก้านะครับก็คือ จะแบ่งประเภทย่อยๆได้ประมาณทั้งหมด 12 ประเภทนะครับ โดยประเภทที่ 1 ก็คือเกี่ยวกับเมืองนะครับ โดย ประเภทนี้ก็คือจะมีผลงานทั้งหมด ประมาณ 67 ภาพนะครับ เทคนิคที่ใช้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น acrylic on canvas หมดเลย 67 ภาพ โดยภาพที่ผมนำมานำเสนอเนี่ยก็คือเป็นภาพของเมืองนิวยอร์กนะครับ เป็นจัตุรัสไทม์สแควร์ โดย โวก้าเนี่ยได้เขียนภาพนี้ด้วยขนาด ถือว่า ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็คือ 120 คูณ 250 เซนติเมตร ก็ถือเป็นภาพที่ยาวอยู่นะครับ ต่อไปเป็นประเภทที่2ครับ คือเป็นหัวคน หัวคนเนี่ยก็คือ โวก้าเนี่ยจะเขียน เป็นหัวของคนที่จะเป็นวาดหัวของคนที่แบบดังๆนะครับ อย่างเช่นศิลปินอย่างแอนดี้วอร์ฮอลหรือว่า ฟริดาคาโลนะครับ ก็คือเป็นฟริดาคาโลเนี่ยก็เป็นศิลปิน เกี่ยวกับ Surrealism Art นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน ศิลปินคนหนึ่งครับ แอนดี้วอร์ฮอลก็เช่นกันครับ หรือว่าจะเป็นนักดนตรีอย่างจอห์นเลนนอนนะครับ ก็ได้วาดมาแล้ว ในส่วนที่3ก็เป็นเกี่ยวกับผู้คนนะครับ อย่างในภาพเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้คนบนชายหาด ในชื่อภาพก็จะชื่อว่า On the Beach นะครับ ส่วนที่4นะครับก็คือเกี่ยวกับกีฬา กีฬาเนี่ยก็คือ จะมีทั้งหมด 5 ผลงาน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ ก็ถือว่าน้อยนะครับ แต่ว่า ในกีฬาเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นมาราธอน ที่เขาได้เขียนไว้ก็จะมีมาราธอนหรือว่าแข่งม้าครับ จะเป็นแค่2ประเภทกีฬานี้ โดยจะทำเป็น แบบจัตุรัสนะครับสำหรับภาพนี้เป็นจัตุรัส โดยโวก้าเนี่ยจะเขียนรูปในแคนวาสเนี่ยก็คือไซส์หรือว่าขนาดจะต่างกันออกไปในแต่ละภาพนะครับ มาต่อในส่วนที่5นะครับก็คือเป็นภาพนูนนะครับ ก็ภาพนูนเนี่ยก็มีแค่3ภาพ 3ผลงานนะครับ แล้วก็ภาพที่4เป็นมาต่อนะครับ เป็นผลงานประเภท Masterpiece Collection นะครับ ก็จะเป็นงานเขียนเกี่ยวกับ งานเขียนภาพเกี่ยวกับ รูปภาพดังๆ หรือว่าจะเป็น สิ่งที่แบบเป็นเอกลักษณ์ต่างๆ ในช่วงยุคนั้นๆนะครับ ก็คืออย่างในภาพเนี่ยเป็นภาพของ The Last Supper นะครับ ก็คือมื้อสุดท้ายของพระเยซูนะครับ หรือว่า ตัวอย่างที่ไม่เคยเห็นก็คือโมนาลิซานะครับ หรือว่า จะเป็นภาพเขียนของรูปปั้นเดวิดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 10 ผลงานนะครับ แล้วก็มาต่ออีกอย่างนะครับ ก็คือเป็น Maritime นะครับMaritime เนี่ย ถ้าแปลก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ ชายทะเลครับ ก็คือเป็นกับชายฝั่งการประมงหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือเป็นภาพ อย่างชื่อภาพนะครับ ก็คือภาพชื่อว่าโคโลนีครับ ตามตัวอย่าง ก็จะเป็นภาพเขียนอยู่กับ ชายฝั่งครับ มีเรือ โดย Maritime เนี่ยจะมีผลงานทั้งหมด10ผลจะมีผลงานทั้งหมด 18 ผลงานนะครับ ต่อมาคือเป็น landscape นะครับ มี 2 ผลงานนะครับ ก็คือ 1 คือผลงานของเป็นผลงานเขียน เป็นแมทเทอร์ฮอร์นนะครับ คือยอดเขาของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โดยอาจจะเห็นคุ้นตากันในช็อกโกแลตนะครับ Toblerone นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นภาพเขียนแบบไม่ใช่ภาพเขียนเป็น งานสีน้ำนะครับ จะมีทั้งหมด 9 ผลงานนะครับ โดย โวก้าเนี่ยได้เดินทางไปที่ต่างๆ หรือว่า ไปเที่ยวนะครับ ก็จะ เขียนจะวาดภาพต่างๆ หรือว่าสเก็ตมาแล้วก็ลงสีเนี่ย อย่างที่เห็นเนี่ย ในสไลด์ก็จะเป็นภาพของเวอร์ซ่านะครับ โครเอเชียนะครับ เป็นภาพสีน้ำนะครับ แล้วก็เคมลินครับ พระราชวังเคมลิน แล้วก็อยู่ในมอสโกนะครับ ต่อมานะครับ เป็นภาพสเก็ตนะครับ ภาพสเก็ตของโวก้าเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 17 ผลงานนะครับ ไม่สามารถคือเนื่องจากเป็นภาพสเก็ตนะครับ เราไม่สามารถทราบได้ว่า ผลงานของโวก้าเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ แต่แน่นอนครับว่าสเก็ตเนี่ยมันก็น่าจะไม่ต้องใหญ่ ไม่น่าจะใหญ่มากนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีผลงานอย่างหัวคนนะครับ ก็เป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์หรือว่าทาวเวอร์บริดจ์ในลอนดอนนะครับ ต่อมาเป็นผลงาน lead pen นะครับ ก็คือเป็น lead pen เนี่ยจะเป็นปากกาในยุคสมัยอียิปต์นะครับ ก็คือ เป็นปากกาโบราณนะครับ ก็คือ จะทำจากต้นกกนะครับ ขึ้นรูปเหลาให้เป็นทรงกลมเรียวนะครับ แล้วก็จะนำมาเขียนในกระดาษปาปิรุสในสมัยก่อนนะครับ ก็เป็นที่นิยมใช้ในกันมากในสมัยยุคอียิปต์ โบราณถึงยุคกลางเลยนะครับ ก็ lead pen เนี่ยก็จะมีผลงานทั้งหมด 5 ผลงานนะครับ โดยปากกาเนี้ยจะมีความโดดเด่นก็คือสีจะเป็นสีเดียวนะครับ ก็คืออย่างที่ว่าครับคือสมัยก่อนเนี่ยปากกาก็ไม่ได้มีหลากสีครับ ก็คือจะเป็นผลงานสีโทนเดียวครับ อาจจะใช้น้ำช่วยให้มันเกลี่ยในการให้มันดูนวลมากขึ้นนะครับ ต่อมาครับเป็นประเภทสุดท้ายคือ sculpture นะครับ อันนี้จะเป็นภาพถ่ายนะครับ อ้างอิงจากในเว็บไซต์ของ VOKA นะครับก็จะมีทั้งหมด 11 ภาพ แต่ผมยกตัวอย่างมาเป็น จะแบ่งเป็นทั้งหมด2 อย่างครับ ก็คือเป็นกีตาร์กับกล้องนะครับ และ sculpture เนี่ย ก็คือ เขาได้นำสิ่งของต่างๆเนี่ยนำมา paint ใหม่ แล้วก็ทำการถ่ายรูปเอาไว้เก็บไว้นะครับ ก็เป็นหนึ่งงาน art อีกหนึ่งอย่างของโวก้านะครับ
ครับก็ VOKA นะครับจะมีเว็บ เป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งจะเป็นเว็บที่ขายรูปของตัวเองนะครับ โดยรูปของ VOKA นะครับจะเป็นงานปริ้นโดย White Wall Partner ในโคโลนเยอรมนีนะครับ โดย รูปที่ขายเนี่ยจะแบ่งเป็น 7 แบบให้เลือกนะครับ ซึ่งจะทั้ง 7 แบบเนี่ยจะจัดส่งภายในยุโรป 14 วันนะครับ และต่างประเทศ 21 วันนะครับ ซึ่ง ใน 7 แบบนี้นะครับ จะมีให้เลือกด้วยกัน 2 ไซส์ ไซส์แรกคือ 80 คูณ 80 เซนติเมตร กรอบ 81.2 คูณ 81.2 เซนติเมตร โดยราคาไซส์นี้จะอยู่ที่ 650 ยูโร โดยถ้าเป็นเงินไทยจะตกอยู่ที่ 24,043.93 บาท รวม VAT แล้วก็รวมค่า ขนส่งด้วยนะครับ ไซส์ที่ 2 นะครับ จะเป็น 120 เซนติเมตรคูณ 120 เซนติเมตร กรอบเป็น 121.2 คูณ 121.2 เซนติเมตร โดยราคาอยู่ที่ 1,200 ยูโรนะครับ โดยรูปทั้ง 7 แบบให้เลือก ก็จะ แบ่งเป็น รูปแรก ฟิด้า01 รูปที่ 2 จิมมี่01 รูปที่ 3 มาริเรีย01 รูปที่ 4 NYC 01 รูปที่ 5 NYC 02 รูปที่ 6 เวเนเซีย01 และรูปที่ 7 เวเนเซีย02 นะครับ
สำหรับการจัดงานนิทรรศการต่างๆของโวก้านะครับ ในที่นี้ผมจะยกมาทั้งหมด 15 งานด้วยกันที่เป็นงานเด่นๆนะครับ นั่นก็คือ 1. งาน Crunch ที่สวิตเซอร์แลนด์ในปี 2019 2. Rome Art Gallery นะครับ ที่สวีเดนในปี 2019 3. คือ Katos Gallery นะครับ ที่โปรตุเกสในปี 2019 ต่อมาเป็นในปี 2018 นะครับ ก็จะมี Gerard Harding Fine Art นะครับ ที่ออสเตรเลีย แล้วก็จะมีงาน Crunch ที่สวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันครับ ต่อมาในปี 2017 จะมีการจัดงาน Gerard Hartinger Fine Art นะครับ ที่ออสเตรเลีย แล้วก็จะมีในปี 2015 นะครับ ก็จะเป็น งาน Art Fair นะครับ ที่มีชื่อว่า Vienna Fair นอกจากงาน Art Fair แล้วก็จะมีในเรื่องของ Gerard Hartinger Fine Art นะครับ ที่ออสเตรเลีย เช่นเคย แล้วก็มี Cattle Gallery ที่โปรตุเกส แล้วก็มีงาน Crunch ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ต่อมาในปี 2014 ก็จะมีการจัดงาน Gallery Ariel Sibony ที่เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ นอกจากที่ประเทศฝรั่งเศสก็จะมีที่ USA นั่นก็คืองาน Sirona Fine Art นะครับ ซึ่งในปี 2013 ก็จะมีการจัดงานที่มีชื่อว่า Novomatic Forum ที่ประเทศออสเตรเลียเมืองเวียนนานะครับ ในปี 2011 โวก้าก็ได้จัดงาน PGA British Open ที่เมืองแซนด์วิชประเทศเกรทบริตันนะครับ และในปี 2010 นั้นเองก็จะมี Künstlerhaus หรือ House of Artists ซึ่งจัดขึ้นที่เวียนนานะครับ สตูดิโอหรือโชว์รูมของโวกาตั้งอยู่ที่เมืองพันช์เบิร์กแอมสเกตเบิร์ก ซึ่งเป็นภูเขาหิมะที่ขอบสุดเทือกเขาแอลป์ทางตะวันออก ซึ่งนี่เป็นต้นกำเนิดของโวการวมถึงเป็นฐานของโวกาด้วย และเป็นที่ที่ทั้งสร้างความแข็งแกร่งและสร้างความเงียบสงบให้แก่เขา และยังเป็นสถานที่ที่ทำให้เขาได้สร้างผลงานอะคริลิกต่างๆ มากมาย ซึ่งก็ถูกสร้างขึ้นบริเวณภูเขาเทือกเขาแห่งนี้ สตูดิโออยู่ห่างจากเวียนนาไปทางตะวันตกเฉียงใต้ โดยใช้เวลาเดินทางด้วยรถยนต์เพียงแค่1 ชั่วโมงและ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำประวัติความเป็นมาผลงานรวมถึงการจัดแสดงต่างๆของโวก้านะครับ ก็หากใครดูคลิปนี้และชื่นชอบผลงานของโวก้านะครับ ก็สามารถไปติดตามผลงานของโวก้าได้ที่เว็บไซต์ส่วนตัวเว็บไซต์ Official ของโวก้านะครับ รวมไปถึง Channel YouTube นะครับ Art Voka และแฟนเพจ Facebook Voka Spontaneous Realism ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ชมคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ก็พวกเราขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ